สำบายดีทุกคนสำบายดีเช้าวันใหม่อยู่ที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเนาะแต่ว่ากระเจ้าก็ยังบ่ทันเปิดร้านเนาะทุกคน แต่ละร้านเนาะนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันเปิดทุกคน อันนี้ก็ยังไม่ทันเปิดนะจ๊ะอ่าทุกคนสำบายดีจ้า ตอนนี้ก็คือตื่นแต่เช้าเลยเลยตื่นแต่หกโมงเลยเนาะด้วยความที่ว่าเราว่าจะมาใส่บาตรทุกคน ใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเนาะนี่แต่ว่า คุณยายเพิ่นว่าว่าพระมาตอนหกโมงตรงเลยทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงสิบปลายนาทีเนาะบ่ทันทุกคน เออด้วยความที่ว่ามีวัดเดียวแน่เนาะคันมีหลายวัดก็น่าจะทันอยู่ทุกคน อืมด้วยความที่ว่ามื้อนี้เป็นวันอ่า วันพระแล้วทุกคนเนาะเออเพิ่นน่าจะพาวอ่ามาแต่เช้าๆพุ่นแหละทุกคนเลยเออเราก็เลยบ่ทัน ตอนนี้ก็เลยเราจะพาทุกคนไปเลาะตลาดยามมื้อเช้ากันเนาะไปเบิ่งกันดูว่าเราจะได้อิหยังแหน่เนาะเพื่อให้คุณยายเอาไปวัดในมื้อนี้ทุกคนไปไปกันเลยทุกคนนี่รถของคุณยายนี่ไปอึ๊บเปิดแบบนี้เนาะ <laughs> อึ๊บไปแนมซ้ายแนมขวาแนมหน้าแนมหลังแล้วก็ป้ายนี่จะเป็นธนาคารธกส <laughs> ก็คือเปิดแต่เช้าเลยทุกคน แล้วก็คนที่เขามาเฮ็ดบัตรกะมาแต่เช้าเลยเนาะ มาแต่หกโมงเลยทุกคนด้วยความที่ว่าคนหลายเนาะ มาเช้าก็จะแล้วไวอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมินิบิ๊กซีเนาะ นี่ บางร้านก็จะเปิดแล้วทุกคน บางร้านก็จะเปิด บางร้านก็จะบ่เปิดนะจ๊ะ โอ้พระอยู่พี่พระอาจารย์อยู่พี่ อ๋อเพิ่นอยู่พี่ทุกคน เดี๋ยวนะเฮาเฮาน่าจะทันสิบ่หรือว่าเฮาน่าจะทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรับทางหน้าเลยทุกคนเนาะ วันนี้เราก็จะมาใส่บาตรก่อนทุกคน ใส่บาตรก่อน เดี๋ยวไปหาซื้ออย่างก่อนเนาะ อยู่ตลาดก่อนทุกคน แล้วก็จะมาใส่บาตรเนาะ นี่ มีเจ้าองค์เนาะป่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮากลับมาฮอดแล้วทุกคน ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะจ๊ะ นี่ คนขายก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็จะหลายๆอยู่เนาะป่ะเดี๋ยวเราจะไปหาเลาะอยู่ทางด้านในทุกคน เดี๋ยวเราสิได้อีกอย่างเนาะ นี่มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อวันพระนะทุกคนก็จะมีพวงมาลัยแล้วก็อ่าดอกไม้เนาะนี่ดอกไม้คันเป็นบ้านเฮาก็กระเจ้าตักบาตรแล้วทุกคนแล้วก็เอาดอกไม้นี่ไปตักบาตรเนาะแล้วก็จะมีธูปเทียนเนาะหมากพลูทุกคนครบสุดเลยนี่ไปเดี๋ยวเราสิมาเลาะอยู่ทางด้านนี้ดีกว่าเขาจะได้อีหยังเนาะเมื่อนี่นะอืมเขาสิเฮ็ดอีหยังกินดีทุกคน นี่ ทางด้านในเราก็ยังบ่เคยเลาะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบบ่อนอ่าขาย ย่อยเนาะแต่ก็บ่แม่นอ่าผักมีซี่ซ้อมนะทุกคนจะเป็นแบบ อ่า ของเครื่องแห้งทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะมาทางอันนี้กันทุกคน เราจะได้อะไรกินดีนะ อันนี้จะเป็นโซนแบบของกินซุกทุกคน ของกินซุกเนาะ เออ อีหยังเนาะนี่นะ อ๋อ น่าจะเป็นกาแฟทุกคน กาแฟนะจ๊ะ นี่บรรยากาศ ส่วนทางด้านนี้กะก็เจ้ายังบ่ทันเปิดนะทุกคนเนาะอยู่ทางด้านในก็เจ้าน่าจะเป็นตลาดแลงทุกคน อืมเฮาบ่ฮู้เอง เฮาบ่ฮู้เองทุกคนเฮานึกว่าตลาดเช้าเนาะอยู่พุ่นเนาะแต่ก็เจ้าขายอยู่แต่ตรงนี้ทุกคน ไปเดี๋ยวเฮาอยากซื้อมะกล้วยอ่ะ แต่ว่าแม่ค้าอยู่ไสเนาะ <laughs> มีซื้อมะกล้วยทุกคนเป็นมะกล้วยหอมเนาะเอามากินกับข้าวแซ่บแฮง แวบมาเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ขนมเนาะที่เฮาซื้อทุกคน อันนี้ก็จะแบ่งให้คุณยายเอาไปวัดนำเนาะ ย่านแต่คุณยายบ่เอาไปทุกคน นี่จะเป็นขนมไข่ห่านเนาะ แล้วก็ขนมอย่างทุกคนน่าจะเป็นขนมซ้ำจะบอก แล้วก็จะเป็นปาท่องโก๋ทุกคนยี่สิบบาท อ่ะได้ประมาณนี้ทุกคน แต่รู้สึกว่าพระอาจารย์เพิ่นไปทางไหนเนาะ ว่าสิซื้ออ่า ขนมไปใส่บาตรทุกคน แต่ก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะจ๊ะ จะกลับเลย อันนี้จะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น มีร้านเค้กนำทุกคน แต่ก็ยังบ่เคยชิมว่ามันจะเป็นจังไดเนาะรสชาติร้านนี้ทุกคน หนาหน้าเนาะ น่าจะแซ่บติบ่เออ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะซื้อมาชิมทุกคน แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นอยากไปทางไหนเนาะ ไป เดี๋ยวแวะไปที่เฮือนเลยทุกคน มาทุกคนตอนนี้ก็คือยังบ่ทันกลับง่ายเนาะไก่ขับเลาะๆไกลบ้านมาทุกคน ตอนนี้ก็เฮาเห็นหมูปิ้งเนาะ หมูปิ้งไม้ละจักบาท
สิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาททุกคน
สิบบาท
นี่
มีตับด้วย แต่ว่ายังไม่สุก
อ๋อ มีตับด้วย แต่เอาหมู
จ้า
<laughs> ไม้ละสิบบาท
จ้าไม้ละสิบบาท
ทุกคนดูนะ ช่ำๆเลย ไม้ละสิบบาททุกคน อืม มองนี้บ่มองไอเอซื้อไปฝากสิเฮาหน่อยเนาะ
สงสัย มีบอนเดียวบอนนี้อัน
<laughs> อ๋อ มีบ่อนเดียวนี่บ่
อยู่หัวสะพาน
อ๋อ เห็นเพิ่นขับไก่มาทางด้านนี้เพิ่นว่า
จ้า
<laughs> พอดีห้าสิบบาทเนาะ
จ้า เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ขายขายจันทร์ถึงศุกร์
อืม ขายจันทร์ถึงศุกร์
จ้า
อ๋อ
อ่ะอ่า ใช่จ้า
นี่ หัวก็สีหยองๆนู่น <laughs> ไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้ล้างตานะไปเราตลาดกันเลยมาเดี๋ยวเราชิมเบิ้ง อืม ไม่ชัดหรอก ข้าวเหนียวยาดอกมีเยอะกันละ
เดี๋ยวมีแล้วเพื่อน
อืมยาดอก <laughs> ขอบใจเด้อไปก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
โดยไป อาหารของเราเต็มเพียบเลยทุกคน อืมไป ขายอยู่คลองน้ำนี่ทุกคนเนาะเนี่ยเราใกล้ๆคลองน้ำเลย ไป อันนี้จะเป็นร้านยายจ๋า ยายจ๋า เลี้ยวเอี้ยวก่อนเด้อ หักโค้งก่อน คาราลาลิน สบายดีเด้อไม่ได้เห็นดนแล้ว เอาเมนูอย่างดีเนาะ
ไปไสไปวัดบ่
แม่ เอาเมนูอย่างดีอันนี้ไม่อย่างต้มเส้นบ่
ต้มเส้น
อืม
จะเอาหยัง
เอา เอาต้มเส้นเอา เอาต้มเส้นถุงหนึ่ง อืมดนไม่ได้มาทุกคน <laughs> มากับตอนที่มันสวยๆก็เลยเห็นยายจ๋าปิดร้าน <laughs> เลยเอาต้มเส้น
จ้า
อืม ซื้อโจ๊กทุกคนนี่ต้มเส้นสามสิบโจ๊กยี่สิบยี่สิบห้าเนาะเพิ่มไข่เจ็ดบาทนี่
สิบห้าใส่ไข่
แล้วก็จะมีเบอร์โทรพร้อมเนาะสั่งได้เลยทุกคนแต่ไปไกลก็ได้ก็อยู่จังหวัดอื่นก็ <laughs> สั่งกันเราบ่ส่งเด้อ <laughs> เราบ่ส่งเด้อข้ามจังหวัดก็ได้ <laughs> นี่ขายแต่ตอนเช้าทุกคน เพื่อเขาตอนเที่ยงก็คือหมดละโอ้ขังแหงเอานี่เฮ็ด เฮ็ดเป็นปลายเลยทุกคน อย่างนั้นเนาะลืมแล้วฟืมเออฟืมอันตำหูมาทุกคน
ฟืมฟืม
อืม ร้านยายจ๋า นี่ อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนทุกคน สามสิบบาท มาทุกคน เว็บมาที่เรือนเลยนี่อันนี้จะเป็นปลาท่องโกเนาะ ปลาท่องโกใส่นมทุกคน แล้วก็ซื้อเอ่อ ต้มเส้นเนาะ ต้มเส้นยายจ๋า แล้วก็หมูปิ้งทุกคน หมูปิ้งแล้วก็ขนม เอ่อขนมห่านขนมไข่ห่านแล้วก็ขนมซันทุกคน นี่ มาเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันทุกคน เดี๋ยวมาชิมปลาท่องโกกันเนาะ ปลาท่องโก อืม อืม แซ่บไป ใส่นมข้นอ่ะทุกคนใส่นมข้นแล้ว มันนัวหวานเนาะ บวกกับปลาท่องโกมันบอมน้ำมันทุกคนถือว่าแซ่บ เดี๋ยวเราจะมากินต้มเส้นต่อเนาะ นี่ เลือดทุกคน
เราเคยบอกเลยเคยนัว
อืม ยังแซ่บคือเก่า อันนี้จะเป็นน่าน่าจะเป็นไก่
เออเราสะใจเราซัก
น่าจะเป็นชิ้นไก่ทุกคน
ใจเราคือซัก
อืม
ได้ดีกว่าถูกเนาะ
มันนี่ก็คือ กินข้าวเช้าต่อเว้นเลยทุกคนกินข้าวเช้าตั้งแต่
ในบ้านกับมากเนี่ย
เจ็ดโมง
เออ เออ
แต่เธอก็จะจะกินข้าวเช้าตอนแปดโมงทุกคนอืม ก็กินบ่หลายบ่ได้เนาะกินตอนเช้าทุกคน
ให้บ้านอันพระผู้ห้องบุจักแต่ก็เลยว่าโอ้ยว่าว่าเราแพงหรือบ่ได้เหม็นคือหกคือเก้าแต่
กันตอน อ่าแปดโมงก็ ถือว่าไข้แน่ อืม อืม หมูปิ้งทุกคน อืม ช่ำๆเลย แวบมาเลย นี่คืออะไร Honda นี่คืออะไร
หืม
นี่คือเครื่องตัดหญ้า
ไม่มันตัดหญ้าถั่ว
เอามาตัดหญ้าดิ
อ่า
โอ้
มึงแอ วันนี้มัน
สบายดีเพื่อให้ดำ
แข่งรถวิบากเลย
ป้าบจะสิไปแข่งกับพี่บ่าวอะ <laughs> ถ้าเหยียบอันนี้ได้ไหมแค่ นี่
เออเออเหยียบเลย
อ๋อได้บ่นึกว่าเหยียบบ่ได้ยันมันหัก <laughs> ยันมันบอบบางโอ้พี่ดำเอสเวนเจอร์วันนี้มาตัดหญ้าทุกคน
เอา สบายดีสบายดี
สบายดีจ้า
โอ้หญ้าหลาย
โอ้ เพิ่นหากระซื้อมาใหม่ๆเลยนี่ <laughs> ซื้อมากับมาลองเมื่อวานนี่แหละ
โอ้เติมน้ำมันกันโอ้
<laughs> พายเลยยังมันเติมน้ำมันครับ
เติมต้องเติมน้ำมันก็ได้
อืมอ๋อแม่นเลย
น้ำมันก็ใช้
อืมวันนี้ก็คือเรากลับมาตัดหญ้าที่บ้านของพี่เอว่าแม่นพี่เอทีมงานบรรณาเลยทุกคนก็คือพี่เอเนาะเป็นพี่น้องของไอแคนคนนี้แหละนี่ด้วยความที่ว่าเอารถมาจอดอยู่บ้านเพิ่นเนาะนี่ มันฮกทุกคนหน้าบ้านเพิ่นมันฮก ก็เลยเอาอะเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าให้เนาะ นี่หญ้ากันเลยต้องมาดกต้องมาดำ
เออพี่เอ
<laughs> ต้องมาเขียวแท้
เออให้พี่เอถ้าไปเคยติดตามคลิปกะ
อืม
เออ อายกันนี่แหละพี่น้องกันนี่แหละ
พี่ อ๋อ พี่น้องของไอแขกเพิ่นว่าแม่นไอเออันนั้นเด้อไอเอที่งานมันนาเด้อ
ธรรมดาเลย
อืม ป้อหญ้านี่ดอกหญ้านี่งามแท้นี่ แต่เสียดายคิวทุกคนต้นดอกนี่ มันหกโคตร ตัดดนอยู่ดอก เธอกำลังเติมน้ำมันเนาะ โอ้ คือนักอันเฮ็ดเฮ็ดสวนเลย
คือว่า
คืออยู่ไหม
ตัดตัดพวกนี้เสร็จก็ไปตัดพวกนี้เด้อ
เอาบอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองเบิ่ง
อันนี้พี่
ลองเบิ่งอายเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่
ทางพูนเมื่อวานตัดไปแล้ว
เอาบ่
เออถ้าใกล้ๆขยับไปยักหน่อยนี่ อืม
อืม โอ้คืออยู่บ่นี่นะ
อันนั้นเป็น
ใช่คืออยู่บ่ โอ้ คืออยู่ได้ล่ะ ไหนไหนไหนเฮ็ดโซมั้งเนาะ ไป
ปะ
ไปไปเอาตัวเลยตัวเลยตัวเลยก็อยากตัดตัวเลยก็อยากตัด <laughs> เอาเอาให้อายเพิ่นเฮ็ดมั้งเนาะ เอาเอาเอา เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ คืออยู่คืออยู่ทุกคน อืมโอ้คือคือ เขาก็ยับออกมาไกลๆนะยานนั้นเล็กมันฟะพันขาเถอะเลยตัดขาไปเลยเดี๋ยวเนาะ อืม โอ้คือคือคือ ระวังนะ <laughs> ระวังเด้อ โอ้ดอกไม้งามๆนี่ตัดทิมมาเลย เออคืออยู่คืออยู่แต่ห้ามจ้างเขากะน่าจะได้อยู่ <laughs> โอ้ เอาเอาเฮ็ดไปเด้อเฮ็ดไปเด้อเดี๋ยวเขาสินั่งเบิ่งเด้อ <laughs> เก่งเก่งเก่ง คืออยู่คืออยู่ <laughs> โอ้ย <laughs> ตัดก็ดินมาได้เลยโอ้ยก็ดินก็ดินเฮ็ด ในแค่มันเหี่ยวเลยเนาะ <laughs> เออมองนั้นมันจะมีก้อนดินใหญ่ทุกคนเป็นก้อนหินอะ เออด้วยความที่ว่าป่ามันนะเนาะ มันบังก้อนดินเนี่ย เออ เอาตัดไปเด้อ เว้
โอ้เงยแต่เงยแต่เริ่มเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาสำนี้ก็พอละเฮาบ่แม่นนักตัดมืออาชีพ
เก่งเนาะ ป้าผลงาน
ฮะแฟนจืดปืด
อืมเก่งเก่งแล้วทำยังไงกันเลยถือว่าเก่งแล้วแหละ อื
ไปไปดิ
ม ไป
ไปอีมองนึงตัด
ไปอีกมองหนึ่ง
ไปไปตัดอีมองนึงซะไหม
ไปเอาขึ้นไหม
ไปซื้อใบมีดมาสิ บ่คมเว้ย
มันอันนั้นถึง
ไปตัดหินหลายโพด
แม่นถึงหินอะไร
เออ
นี่มันมีอ่านตัญญาแล้วก็อ่านเรื่อยไหมเนาะ
เอาเลยไหม
เรื่อยไหม
ตัดหญ้า
โอ้มันมันมันแหว่งเลยนี่
ฮะ
มันเหี่ยนเลยมันแหว่งเลย
เออ
เขียวมัน นี่นี่นี่ แหว่งเยอะมากเลย อืม
เออ
เนาะแหว่งเลย
เออ
เนี่ยจะไปตัดกับขี้ดินแห่
ถือขี้หิน
ขี้หินแห่ขี้หินเป็นโงนเลย
ต้องเอาไปฝนไหม โอ้บ่ได้ดอกมื้อนี้ ต้องเอาไปฝนไหม
อยากไปลองเบิ้ง
ฮะ
เทินมาแล้วก็ไปตัดเลย
ต้องไปโอ้มันจะได้ตีอย่างนี้ จะไปได้ซื้อใหม่
อืม
อ่ะโอเค
ซื้อมือวานตัดมือวานตัดมือนี้ <laughs> ไป มานั่งหลัง
เอาหลังบอกเนาะ
มานั่งหลัง
โอเค เอา
ใช่เดี๋ยวเขาจะมานั่งหลังกันทุกคน <laughs> เขานั่งหน้านั่งหลังนี่แหละ เผาเครือปัญญา ไปเบิ่งอีกบอลหนึ่งกัน ป้า วู้ฮู้คักแต่ <laughs> คือแบบบยานโตเองทุกคน นั่งหลังชิวๆเอง นั่งคนเดียวพร้อม อืมไปให้อายเพิ่นถอยหลัง นี่เกิดเพิ่นเพิ่นว่าว่าเกิดเพิ่นกัดตีนเนาะ กัดตีนเพิ่นกัดเท้าเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่รองเท้าทุกคน จักบ่ฮู้ว่าสิไปบ่อนพุ่นล่ะสิได้ตัดหรือบ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งกันทุกคน ยันแต่เพิ่นว่าเจ็บเท้าแหละ บ่ตัด ออกได้ไหมออกได้ไหม อู้ การให้เฮาขับทุกคนก็คือแบบเพหมดทางกำแพงทางรถ <laughs> อ่ามาถึงแล้ว มองนี้นี่เองว้ายสัญญาหงายเงือบแล้วนะ นี่ มาถึงแล้วฮัลโหล <laughs> ฝรั่งน้อยทุกคน ฝรั่งน้อย <laughs> ฮัลโหล โอ้
นี่
ไปกับพ่อเพื่อน ฝรั่งน้อย
เออกับฝรั่งนี่
เอ้าหมอ
ฝรั่งเสาอยู่เฮือนอานี่เฮือนอา
อ๋ออันนี้เฮือนอา
เฮือนอา
อ๋อ
ฝรั่งเสาอยู่
มึงน่ะ เฮือนเขาข้างนอก
อืม
โอ้งามแล้วเฮือนเขา
อืม
เขาจะเฮ็ดมันนี่กับข้างนอก ฝรั่งน้อยเฮ็ดโบกมือแบบนี้แหละใส่ ปะเป็นยังไง
นี่
อ่า
บ่ได้ละ
โพงเลย
อืม
เอออย่าอย่าอย่า
อืมมันสิเดินทางบ่ได้
อืม
เนี่ย
นั่นแหละ <laughs> เอาเกิดอันนี้มาพันมันหัดคนแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงเท้าเนาะ แต่ก็บ่เป็นอย่างดอกเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาตัดละ เอามาตัดละเมื่อวานนี้กัน แต่ว่าเราบ่ได้มานำทุกคนแต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นมาตัดเรียบร้อยเนาะ
ตอนใบมีดมันเข้าอันนี้น่ะ
เออ อย่าดอกซะใบมีดมันก็บ่เข้าเองแล้วก็ตีนเจ้าก็เป็นมันได้อย่าดอก
อืมบ่เข้า
อืม
บ่ได้ซื้อใบมีดใหม่
ยังมองนั้น ยังยุ่มเดียวฮะกับมองนี้ อันนี้จะเป็นต้นปาล์ม อ่าแค่ มามานี่เขาจะเอามังยมมากินใช่ไหม
เอา ปีน ปีนได้อยู่บ่
ไหนไหน
อ๋ออ๋อ ขอโทษโทษ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มะยม
เออ
เออมะยมหลาย
เออเขาลืมเบิ่ง
เจ้าก็ต้องหาอย่างมาใส่ตัว เบิ่งในรถมีหยังบ่ หรือสิเอามากินที่ซื้อบ่
เอามากินนี่แหละ
มากิน
ใส่ถุงเสื้อ
เอาซะขึ้นไปโอ้ยเอา
เสื้อแน่
<laughs> ส่วนมากเขาก็ใช้ไม้แม่นเอา
เอ้ยมันบ่แม่นวะ
เออ
มันได้แต่ซ้ำนี้
ใช้ไม้แม่นเอา ฝนมันตกกู
เขาเรียกว่าเขาอะไรเนาะ
เออ ฝนมันตกจะได้ เอาดินมาเทพุ่นแหละสวง เมื่อฝนกัน
ไหนนั่นนี่
พุ่นอะเต็มเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องหมดแล้วจะเอาได้
หืม ได้แล้วบ่
ได้เลย
โอ้นี่นี่นี่เด็ดตรงนี้นี่ นี่นี่เต็มเลยนี่ เต็มเลยเนี่ย เต็มเลยเออกินซ้ำนี้ก็พอแล้ว
โอ้ตัวนี้พอดี
อ่ะกินซ้ำนี้ก็พอแล้ว
พอหักแล้วเนี่ย
หักเอาโลด <laughs>
อู้คักคัก โอ้หมูยม คักแล้วทั้งเป็นห่มเป็นหมาก ต้น อึ๊บ เสียดายมากน้อยๆนี่เนาะ
เอา คุณทางไตนำทางไตนำ
เอา ไหน เอาไปกินส้มมัน เป็นเจียวบะแดงแล้ว นี่ได้แล้ว ประมาณนี้แหละ ไปสนิทกับแซฟแล้วล่ะ
ไปเอา
<coughs> ไอก่อน ไป มาทุกคนตอนนี้ก็คือมาฮอตบ้านไปเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็คือเราก็นั่งอยู่ที่ทางด้านหน้าเลย เราจะมากินส้มกันทุกคน มีมักยมและก็มักม่วงเนาะ มักม่วง แล้วก็แจ่วเป็นแจ่วผง
เอา
อันนี้จะเป็นแจ่วกะปิ
เปิดไฟ
แจ่วกะปิกับหน่อไม้ทุกคน
เปิดไฟให้กัน
โอเค มา มากินน้ำกันทุกคนอืม นะหน่อไม้ หน่อไม้ต้มเนาะจ้ำกับแจ่วกะปิทุกคน ไปใจ
อืม
มาได้ไหมนะ
ได้ยังกิน
อืมนะเอาตังมาเด้อ <laughs> ย้ายโต๊ะเลย
โอ้ หน่อไม้บ่
แม่หน่อไม้
แซ่บแล
หน่อ้ไม้
ว
เอาไป
เอามากินน้ำกันครับ โอ้ไม่ตัดหญ้า <laughs> เป็นร้อยเลยโอ้ใบมีดบอกเข้าซื้อ มันใบมีดไปที่หินหลายครับเหือนอายหินหลาย เข้าเก็บหินไว้หลาย คลิปยังเนี่ยกะปิบ่เนี่ย เราต้องผสมน้ำเข้าไปนิดนึง
ผสมแล้ว
นมมันอันนั้นพวกนี่นิดนึง
น้ำมะนาว
เข้มเข้มข้น อืม ไปเข้ม <laughs>
คนบ่เคยกินเค็ม <laughs>
เข้มข้น
ธรรมดาเลย
เจือจางน้ำอุ่นเข้าไปน้ำ
เดี๋ยวมัน
ให้มันเป็นน้ำฮะ
มึงให้ไหม
วิธีวิธีตำ วิธีตำให้เบิ้ง
วิจารณ์ <laughs> ดูข้อวิจารณ์
อืม โอเค
จับดู
หมูหมู แล้วแรงอะเนาะวันนี้
เนี่ย
เออแล้วแรงบ่
บอกแล้วยังกินต่ออีก
บ่บ่
<laughs> กินลิ้นนะสิเนี่ย
อืม กินเพื่อนเซฟต่อกันแล้ว
เอาบอก
เชฟเสี่ยง
เอาบอก
เดี๋ยวตามไปกินเบิ้งเหรอเชฟเสี่ยงร้านร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆ
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เออ ไปเบิ้งกันว่าคือซีเอสเมนูอย่างมัน เชฟเสี่ยง
ร้าน ร้านเก่าร้านเดิม
ร้านบ้านๆครับ
แมนจะแซ่บ
กุ๊กบ้านนอก <laughs> ไปเบิ้งเอา อืม
ไป กินส้มแล้วก็ได้ เดี๋ยวไอ้เพิ่นมาจะพาไปซิมมาลาบ่
จักมาล้าหรือว่าอย่างนะไปเบิ่งกัน
อืมไปไปเบิ่งกัน
ร้านผู้สาวขาย
อ๋อร้านผู้สาวขาย
อืม
ไปไปไปเบิ่งไหม ร้านผู้สาวขาย ใกล้ๆเลยทุกคนไม่ได้ไกลไปเลยหรอก อึ๊บ
อ๋อ
อู้
นี่
อ๋อร้านนี้บ่
ริชริช ขายอะไรจ๊ะ
อ๋อ
โอ้ยนี่หมาล่าก็มีนี่นี่นี่
อ๋อ ว้ายคือมาสั่นแท้นอให้ขาสั่นปะนี่
ร้านวัยรุ่นร้านวัยรุ่นอันนี้เป็นร้านวัยรุ่นในอำเภอบ้านม่วงเนี่ย
อ๋อ <laughs> สมัยด
วัยรุ่นจะมารวมีตัวกันเพราะว่ามีสาวสวย
อ๋อมาล่า
เอายังเอาเอายังไม้เท่า
อืม
มาละไม้ละสิบบาท
ไหร่ไม้เท่าไหร่คนสวย
ไม้ละ
ไม้ละ
ค่ะ
สิบบาทอ๋อบอกเอาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้
สิบบาท เอาตัวนี้ป่ะ
จะได้ไม่พันเห็ด
อันนี้พันหอยฮะ
พันเห็ดเข็ม
ใช่
<laughs>
สองไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
สามเอาสามไปเลยเหรอ
ยุงเยิง
สาม
โอ้ย
สามอยากจะได้สี่หรือเปล่า
สี่ โอ้เอามา
อ่ะ
เอามา
เอาตัวนี้ดีกว่าเนี่ยอยากชิมตัวนี้นำ
เออเอา เอาไว้หน่อยครับ
อ่า นี่
งั้นร้อยหนึ่งครบร้อยหนึ่งเออ
อึ๊บ
ร้านรินชาก็จะมีพวกชาพวกอะไรขายด้วย
อ๋อ
โอ้ร้านน้องแต่งแบบน่ารักมากอ่ะ
อุ้ย
ใช่
เข้าไปดูได้เข้าไปดูได้มี
เนาะ
ก็ไปดูได้ค่ะ
เค้กมีเค้กมีเค้กขาย
อ๋อพี่เป็นคาเฟ่บ่
แล้วที่ที่ที่สำคัญนะคนขายน่ารัก
วัด
แน่น่ารัก
โสดโสดหรือเปล่า
เลิศ อุ้ยอยากได้กินฟรีเดี๋ยวนี้หรือว่าไง
ฮะว้า โสดไม่โสด
โสดโสด
โสดสิคะ
<laughs>
นี่นี่หลานหลาน
อ๋อ
นี่เป็นหลานเด้อ
ค่ะ
หลานอ้ายเองแล้วร้านนี้น่ารักมากเข้าไปเบิ้งติดแอร์ได้หมดเลยนะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
เข้าไปเข้าไปดูได้มีโคงมีเค้กด้วย
อืมค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องเมืองจังหน่อยก็คือเข้ากายดุทุกคนแต่ก็บ่ได้เข้ามาเนาะแต่รู้สึกว่าเค้กเป็นตาแซ่บแฮง
โอ้เค้กก็น่ากิน โอ้เค้กส้ม
อู้ข้างนอก อู้คักแท้
เอ็กซอมมาอันนี้ก็แซ่บอะไรเลย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อื
อืม
มอุ้ย น่ากินเนาะ เออค่ะค่ะโอกาสหน้าก่อน
นี่เข้าไปดูร้านน้องครับน่ารักมาก
เดี๋ยวแวะแวะ
วัยรุ่นนั่ง
เดี๋ยวแอบแอบเบิ่งกันทุกคนโอ้เป็นแบบนี้
รุ่นอยู่แถวนี้
เออคักเนาะ ว้ายเสียงรถ โอ้น่ารักมาก อืม
เวลามาไม่เจอลูกค้านะครับมาบ่เจอลูกค้ากันยังสิท่านนะ
เนาะ
น้องก็จะได้ยินเลยจะแลกขึ้นมามีใครมาหน้าบ้าน
ใช
นี่แหละเนี่ยเขาถึงได้มีตัวนี้
่
เออกระดิ่งแมวเอากระดิ่งควายมากระดิ่งแมวอะไร
ร้านอินชาหมาล่านะครับหมาล่าไม้ละสิบบาท
อืมหมาล่า
ไม่แพงนะคือคือคือ
สิบห้าไม้ สิบห้าไม้แถมน้ำอัดลม
มาเหมาเลยโอ้ยถ้ามาตอน
อืม
เข้าตีลังกาอยู่นี่เข้าเหมาไปเลยเนี่ย
โอ้
แล้วนี่กินบเบิร์ดยังหมดตีลังกา
แมนแมนแมน
อืม
โอ
เดี๋ยวก็หม้ดแล้ว
ขายดีเนาะ
อันนี้
ทำน้อยค่ะ
อ๋อ
ร้านน้อยเนาะ
ทำน้อยก็จะหมดเร็ว
อืม
อ่ะเดี๋ยวทาชิมทุกคน
มาล่าที่นี่ก็
ก็คือแบบเข้าไปชิมสองฮ้านแล้ว
อร่อยจะจะแซ่บบ่แซ่บกะถ้าเบิ่งกันเออ
เออบอกว่ามีฮ้านอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมาชิมอีกถ้าถึกใจก็ชิมมาตลอดเลย
อืม อืมก็อยู่ข้างหน้าเพราะว่า สาวขายมีคนน่ารักน่ารักสองคนคอยบริการ
อ๋อ อืม
นี่ไงมีเค้กด้วย
เค้ก
<laughs> ลองชิมบ้างนะฮะ
ช็อกโกแลต โอ
อืม้
ชิมมั้งเนาะ
มาล้าครับกินมาล้าออกเลยฮะ
รวบทีเดียว
อืม
อืม
อร่อยมาก มาล่า
ถือว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
การันตี
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาตัวนี้
ป้าเอ้าเอากระเจ้าคือใส่ส่งให้มัน เออกระเจ้าคือเอานะหอยคอให้มันแล้วก็นุ่งกางเกงให้พ้นอ่ะ มันจะใส่ใส่มันอ่ะ มันเห่าอะไรจิบอกมันเป็นไรกันเจ้าเออกระเจ้าก็เลยให้แบบนี้ให้มันคนละอ่า ตอนนี้ก็คือเฮากะได้เลยทุกคนเนาะมาลาทุกคน ได้กะเฮากะมาฮอดร้านเชฟเชียงนะจ๊ะนี่อาจจะเป็นไอเสียงเชฟเชียง
ครับผมย่างใส่
อ๋อนี่ว่าที่ไอแขกคนบอกว่าเมนูเด็ดทุกคน เป็นย่างไส้อ่อนทุกคน โอ้กรอบๆเลย ย่างไส้อ่อนอันนี้กำลังย่างเลย
ลองดู
อ่าตาแซ่บแท้
ยังให้
ตาแซ่บแท้สบายดีไอตโล
ฮะ เอาสบายดี
สบายดีไอ
ไอเดีย
ไอเดียเลย
สบายดี
สบายดีจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งกินย่างใส่นี่เบิ่ง
ย่างไส้ กินย่างไส้เนาะ
ย่างใส่หมู
อืม อื
อืม
มคือนักรีวิวอาหารเลย
เจียวก็พอดี เจียวก็พอดีสม
เนาะพอดีส้มพอดีแซ่บเนาะ
พอดีเข้ากันเลย สุดยอด
อืมสุดยอด
มามา
นี่อาหารแรง
โอ
ของพวกเราในมื้อนี้
้ เจ้ากินบ่เจ้ากินเป็นบ่เนี่ย
กินกินเป็นคือกัน
เอา มามากินเบิ่งเหรอ อันนี้คือว่าเมนูไส้
เมนูไส้
เออเมนูไส้
นี่ เมนูไส้เด้อ
ครับน้ำจิ้มสมผู้ใดตามน้ำจิ้มเนี่ย เป็นเสียงโอ
เสียบเสียง้
ยเป็นเมือดเนาะเดี๋ยวจะได้รู้จักกับเซฟในตำนานเซฟเป็นเซฟบ้านๆเป็นเซฟเลี้ยงงัว
อืม
ใส่
ก็ครับ
แซ่บปะ
อืม
เอาอีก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 เอาเอาเข้ามาที่ล่ะ
นัวกินกับข้าว อืม
โอ้ยยังก็กินกับข้าวอย่างเดียวเลย กินดีเดาะมาได้ปะ
บอกมันคือ
น้ำชาน้ำชา
ครับ
ตั้งน้ำชาของเขาครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม เดี๋ยว
เอายังหมดแล้วเอา ได้ยังมาได้ยังมา
มาละ มาละที่ไปซื้อกินเนี่ย
อาซิมเบิ้งมาละ
อืม
ให้เสียงซิมหน่อยนะไอ้เสียงไหมเนี่ยเอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เสียงซิมดูหน่อย
มาชิม
นี่นี่อันนี้เซฟเซฟบ้านๆครับเป็นเซฟบ้านๆเป็นเซฟเลี้ยงงัว
กับข้าว ยังบอกเสื้อเลี้ยงวัว
โอ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เจอคู่คู่คู่ไปซิดเบสอยู่
อืม
คู่ไปซิดเบส จะ
ที่เป็นได้อยู่
บ่ได้กำลังจะไปฝ่ายเยอรมันพอนะ
บ่ลูกน่ะได้อยู่
อืม
โอ้
บ่แม่นว่าได้ป่าแล้วมัน
อืม
อืม
ฮันนี่เชฟ
แซ่บปะ เอาโอเค
คือเขาไปชิมมาสามทานแล้ว อืม
อันนี้แซ่บปะ
ตัวแซ่บแซ่บพอสมควรเลย อืม อ่ะทุกคน
เอา
เมนูนี้แหละ คือเมนูมื้อแรกนี่
เอากับสั่งสั่งเขาสั่งข้าวเซฟเซียงกินก็ได้
ย่างไส้
อีกเดือนหนึงวะ
เนาะ
สั่งข้าวเซฟเซียงกินก็ได้เดี๋ยวถ้าจะได้ถ้ากินข้าวร้านเซฟเซียงเบิ้งเพิ่นเอ็ดให้กินสั่ง
อืม
ให้อีกเดือนนึงวะโอ้
ผัดกะเพราผัดกะเพรา ผัดขนงผัดคะน้าแล้วแต่เอา
ดีนะเกียร์ให้อีกเดือนนึงเนาะ